ดีครับเพื่อนๆ และนี่คือเกม Town Hunter เอ้ย Hunter Town นะครับ หรือหอคอยแห่งนักล่านั่นเอง เอาล่ะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปเลือกนะครับ เป็นอันนี้น่าจะเป็นแบบ status หรือว่าเป็นตัวละครที่เราจะเน้นเป็นสายหรืออาชีพเนี่ย แต่ว่าจะมี สอง อาชีพนี้นะครับ ที่เรายังไม่สามารถที่จะเลือกได้นะครับ อ่า เพราะว่ามันอาจจะเป็นอาชีพลับๆนะครับ ไม่รู้ไม่รู้ว่าคืออะไรนะ อันนี้ก็แบบอาจจะสมดุลนะ นี่เน้นพลังโจมตี ส่วนนี้ก็อาจจะเน้นพวก skill อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ส่วนนี้ก็คือจะเน้นการป้องกันนะครับ เป็นผมผมจะเลือกอันนี้ เราก็สามารถเลือกนะครับ ผู้ชายหรือผู้หญิงก็ได้นะครับ ผู้ชายก็จะดูแมนๆนะครับ มีกล้ามท้องแบบดูเท่ๆนะครับ แล้วก็เลือกหน้าตาแบบพระเอกแบบหล่อๆได้เลย ส่วนนางเอกนะครับ เราก็สามารถเลือกทรงผมนะครับ สวยๆเท่ๆ แล้วแต่ว่าเราชอบนะครับ ส่วนตัวผมจะชอบทรงนี้นะครับ แล้วก็หน้าตาเอาจริงๆนะ ผมว่าหน้าตาแรกดูดีสุดแล้ว <laughs> ส่วนสีผิวนะครับ สีผิวแรกดูดีสุดแล้วนะครับมาตอนนี้เราก็สร้างตัวละครเรียบร้อย เป็น hunter นักล่า เอาละครับ ถึงเวลาที่เราจะต้องล่ากันแล้ว โยโย่หวัดดี ว่าไงเจ้านักล่า เหมือนคล้ายๆกับ เอ่อ ใครเคยอ่านเรื่องอะไรหอคอยที่มันจะปีนชั้นขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ คล้ายๆกันเลยนะ เกมนี้ก็คือเราจะปีนหอคอยขึ้นไปเรื่อยๆ โดยการเข้าต่อสู้นะครับ รูปแบบจะเป็นการต่อสู้แบบ turn-based นะครับ ตึกตึงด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 ึง A นี่คือกดโจมตีครับ ซ้ายขวาซ้ายขวาครับ โอ้ อันนี้กันนะครับ อันนี้คือบล็อก อ๋อ อันนี้เตะ อันนี้กดพร้อมกัน ไฟ เราสามารถกดนะครับ เพื่อบล็อกได้หนึ่งรอบนะ เออ โอเค ไปต่อ มาเลย รออยู่เหรอจ๊ะ แอะแอะแอะข้าจะฆ่าเจ้า มาเลย มาเลย ต่อย อ๋อ ให้ดูตรงนี้นะครับ อ้าว แล้วไม่เห็นบล็อกได้เลย อ้าว กันแล้วกันไม่เห็นอยู่เลย อ๋อ เตะได้อีก เอ้ย เป็นไง เรียบร้อย เจอกล่องปริศนา เราต้องหยิบขึ้นมา ไปต่อไปต่อสิ ขึ้นลิฟต์ส่วนตัวผมชอบลายเส้นของเขานะ ค่อนข้างสวยเลย คือมันเป็นลายเส้นแบบ ออกแนวการ์ตูนฝรั่งนะครับ บางคนอาจจะไม่ค่อยชอบการ์ตูนฝรั่งก็มีนะ แต่ว่าส่วนตัวผมว่า เอ้ย มันโอเคนะ มันจะมี combo <coughs> ที่เขาบอกด้วยนะครับ แบบอันเมื่อกี้ก็คือกด A A A แล้วก็กด B แล้วก็ A A A นะครับ สงสัยต้องอมสเต็ปซิล อันนี้เราขึ้นมาชั้นที่สองแล้ว เราจะต่อสู้กับซอมบี้พวกนี้แหละ ซึ่งมันก็จะมีซอมบี้ตัวใหม่ๆนะครับ ที่จะมาคอยต่อสู้กับเรา โอเคครับ A A นะครับ B แล้วก็ A เราสามารถกด combo ได้ด้วยนะครับ คือมันไม่ได้เป็นแบบ turn based แบบธรรมดานะ แต่ว่าเป็นแบบรูปแบบการต่อสู้นะครับ นี่ รูปแบบการต่อสู้แบบเขาเรียกว่า เขาเรียกอะไร ไฟแนวแบบ turn based action rpg อ่ะ ประมาณนั้นละกัน เราผ่านด่านแล้วเหรอ แค่นี้เอง ง่ายจัง โอเคครับ เราก็เก็บขวดน้ำยามานะครับ แล้วก็ขึ้นไปชั้นต่อไปเลย นี้เราอยู่ชั้นที่สามแล้ว อ่า โยโย่ คนใหม่เป็นไง สบายมากครับ เดี๋ยวผมจะฝึกใช้น้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ แล้วก็ปล่อยปลดปล่อยพลังไป แหม ข้าจะกินเจ้า ปู่แก่แล้วว่า จะมากินอะไรอีกเรา โอ้ อันนี้เราเคลี้ยงไปทำให้ติดพิษนะครับ ลดพลังโจมตีลงนะ อ๋อ โอเค ต้องกด A A B A A A B นะครับ ดื่มเลือด A A B A อ้าว กดไม่ได้ A A B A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  B A อ้าว ไม่ได้เหรอ ขึ้นลง ขึ้นลง สี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยม ซ้ายขวา ซ้ายขวา หน้าหลัง หน้าหลัง A A B B นี่คือสูตรนะครับ สูตร เพื่อนๆกดสูตรตามผมนะครับ รับรองว่าได้รับแจ็คพอตแน่นอนนะครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ทุย โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ ว่า โอ้โห มีสายอาชีพ เอ่อ เป็น skill นะครับ ที่เราสามารถอัพนะ โอ้โห เยอะจริงๆนะ รูปแบบของ skill หรืออาจจะเป็นเสริมพลังอะไรพวกนี้นะครับ ทำให้ เรา เอ่อ มีสาย เฉพาะตัวที่เราสามารถเลือกได้นะครับ อันนี้เรายังไปไม่ได้นะครับ โอ้โห ดูดิ เยอะโคตรนะครับ อันนี้จะเป็น combo นะครับ ที่เราจะกด skill ได้ในแต่ละอัน ส่วนนี้จะเป็นเลือกชั้นนะครับ เราสามารถเลือกชั้นได้ จริงๆชั้นแรกเราก็ไปแล้วนะครับ อันนี้เราจะมาสำรวจก่อนนะ ฉันจะบินบินไป คือชั้นไหนที่เราทำสำเร็จไปแล้วนะครับ เราจะสามารถเข้ามาดูได้ในแต่ละชั้นเหมือนเรายึดหอคอยไปแล้ว แล้วก็มาเก็บของรางวัลนะครับ หรืออาจจะมีตัวพวกซอมบี้อยู่ แต่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามีหรือเปล่านะ เดี๋ยวเราลองมาสำรวจดูก่อนว่าจะเจอไหม แต่ที่ที่เจอนี่คือเจอแต่ของนะ อ้อนี่ไงซอมบี้มาแล้ว เออใช่ อันนี้น่าจะเริ่มด่านแรกแบบใหม่ เพราะเมื่อกี้ตอนแรกคือมันให้เราฝึก อ้าวกันไม่ทันอีก ตอนนี้คือเอาจริงแล้วนะครับ A A B A ครับ A โอ้โห แม่ง แม่งโคตรถึกเลย A A B A เรียบร้อย มันต้องตายสิ โห โดนขนาดนี้ อ้าว เก็บของ เก็บเพชร มันก็ออกแนว action rpg นั่นแหละนะครับ แต่ว่าเราจะมีการต่อสู้แบบ turn-based ผสมกับแนว action นั่นเองนะ ก็คือเราสามารถกด combo โจมตีได้ โอ้โห ก็คือเป็น auto ผสม manual นะ นวดไปนวดมาแล้วน่วมเลย โอ้โห บอส แม่เจ้าตัวใหญ่ไปไหนแล้วเราจะสู้ไงวะเนี่ย เอาไงดี เอาไงดีครับ <coughs> เตะเบิ้ลอีกนะครับ นี่ awake awake เอ้ย เป็นไง เฮ้ย แม่งมาแล้ว โอ้โห กันไม่ทันนะครับ โคตรจุกเลย นี่ไง โอ้โห เจ็บเลย เจ้าปีศาจร้ายแห่งซอมบี้ ข้ากำจัดเจ้าได้แล้ว เอ้ย เดี๋ยวก่อนเก็บเห็ดกัน ช่วงนี้ชอบกินเห็ดนะครับ ไปสิ ก็ไปได้เรื่อยๆนะครับ แต่ละชั้นก็จะมีความยากและโหดท้าทาย แถมเรามีไอเทมให้เก็บนะครับ ถือว่าเกมนี้ก็เป็นนักล่าแห่งหอคอยนะ ใครอยากจะล่าบนหอคอย มาจัดกันได้เลยสำหรับเกมนี้นะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ พี่เฟรมขอฝากคลิปไว้ด้วยนะ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ วันนี้พี่เฟรมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ